กีตาร์รุ่นอะไร
ยามาฮ่า F310 นะอันนี้บอกกันเลย
อันนี้เห็นกีตาร์นี้นะ
3,000 บาท
คุณมอสซื้อมาตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่
อุ้ยตั้งแต่สมัยผมอยู่ปวชนะ
ปวช 1อะ
ปวช 1หรือ2ผมจำไม่ได้น่าจะ1 น่าจะ1
อายุ 16ย่าง17
เยี่ยม17ใช่ผมเก็บตังค์ซื้อเองทำงาน
เก็บตังค์ซื้อเอง
ใช่เก็บตังค์ซื้อเองที่ทำงานซื้อเองเลย
ปกติทุกคนจะแบมือขอพ่อแม่นะ
แต่ผมทำซื้อเองไงผมมันสุดยอดอยู่แล้วผม
มึงเอาเงินมาจากไหนมึงเดินยาหรือเปล่า
<laughs> ไอ้เหี้ยแค่3,000
ฮะ
บาท
3,000 บาท
ทำงานวิ่งเดียวก็ได้แล้ว
เป็นเด็กนะเว้ยมึงแต่ก่อนกว่าจะได้เงิน 3,000 บาทไอ้เหี้ย
โอเค กูจะได้ขนาดนั้นเลย
อันนี้เรื่องจริง
โอเค
วันจำเงินก้อนแรกของที่เราได้4 OF FUN ได้ป่ะกี่บาทวะ 6,000 กว่าบาท
โอ้น้ำตาแทบไหลแต่คุณมอสเนี่ยเอาไป 5,000 แล้วกูจะไป1,000 เดียวพอ
เพราะคุณว่าผมทำเองทั้งหมด
<laughs> หาข้อมูลกูก็ทำไอ้เหี้ยมึงสั่งอย่างเดียวแล้วโทรมาได้คุณมอสเสร็จยังวะเมื่อไหร่จะลงก็ดีวะ
อันนี้ถือได้ว่าเป็นกีตาร์
ใช่เป็นตัวกีตาร์ที่
ที่คุณหมอซื้อเองตัวแรก
ใช่
โอ้โห
ถ้าเกิดเอาไปขายต่อจะลงลายเซ็นให้ถ้าเกิดอยากใครอยากได้ก็ผมก็ขาย10,000
เอาจริงว่าอยากได้ไหมเนี่ยฮะเดี๋ยวคุณหมอลงลายเซ็นให้เลย
<laughs> ลายเซ็นเลยคุณมอสกุญแจเนี่ย
ลงลายเซ็นให้เลย
คอสมวยกับแคทจวย
ได้เดี๋ยวผมพิมพ์แคทจวยคุณหมอเขียนคอร์สมวยเลย
เดี๋ยวเลยเอาเลย
ลายเซ็นกีตาร์ลายเซ็นคุณหมอกุญแจทองกับร่องรอยอักขระที่ไอ้เหี้ยจะพัง ทุกวันนี้แล้ว
แล้วก็มีขี้หูขี้ไข่อะไรหมด
อันนี้ลอกออกปุ๊บอาจจะเจอลายมือคุณหมอกุญแจนะ
โอเค แล้วไอ้นี่หลุมๆไม่หลุมๆให้หลุมกลวงเข้าไป ไอ้ไปทุบไปตรงนั้นน่ะ
แล้วดูหมดไม่เหมือนอะไรสักอัน
มันก็เลยแรงไง
มันแล
มันไม่มีตีต้าไหนที่ทำแบบนี้
สายนี่เดริโอ ของปลอมไม่ใช่สายแท้
ใช่
เดี๋ยว
มีเดลิโอ3สายก็กิฟสาย2สาย
เดี๋ยวมีคนสนใจเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนสายใหม่ให้เลยเป็นสายไอ้กิฟสัน
โอ้กิฟสันเลยโอ้มือหนึ่งนะ
10,000
ให้ทักมาแล้วกัน
4 OF FUN ใครตัดคลิปครับ คุณมอสคุณ
คุณมอสกุญแจนี่แหละ
แจ๊สเนี่ยแหละแต่ก่อนจะเป็นคุณมอสคนเดียวแต่คุณมอสบอกว่าผมไม่ไหวละผมจะให้คุณแจ๊สมาตัดด้วย
โอ้ทำทุกวันไม่ไหวแล้ว